แบบนี้มีชื่อว่า Hide and Sneak นะครับผม ซึ่งแบบนี้นั้นจะเป็นแบบซ่อนแอบนะฮะ โอเค อยากรู้ว่าใน map นี้เป็นยังไงไปดูกันเลย และตอนนี้ก็เข้ามาใน map แล้วนะทุกคน คือว่าเขาจะเริ่มในอีก 30 วินาทีนะ ตอนนี้เหลืออีก 20 นาทีแหละ คือผมเตรียมพร้อมแล้วไง เรานั้นมีดาบที่แบบเป็น limited อยู่นะทุกคน ซึ่งจะเพิ่ม damage เนี่ย 30% แล้วก็จะมีปืนที่เป็นสีแดงอยู่นะทุกคน ซึ่งในกระบอกปืนเนี่ยจะมี 15 นัด แล้วก็บวก damage อีก 10% นะฮะ ซึ่งบอกได้เลยว่าโหดแน่ๆ ผมบอกเลยยิงขี้แตกฟันขี้แตกหมดอะมาเหอะ จริงๆตอนเนี้ยมาเริ่มแล้วมาลุ้นกันว่าเรานั้นจะเป็นคนแอบ หรือจะเป็นคนหานะ จริงๆเป็นคนแอบหรือคนหาผมก็โหดอะเอาจริงอ๋อนี่ไงมี map ให้เลือกแล้ว map city mountainside แล้วก็ desert ผมอยากไป desert นะ ผมอยากไปเป็นชาวทะเลทรายอะนี่ไง desert 3ยังไงก็ desert นะทุกคนอ๋อไม่ใช่แหละเป็น city นะ ดูกันว่าผมจะเป็นคนหา หรือจะเป็นคนแอบ อ๋อเป็นคนแอบนะทุกคนแต่ยังไงก็ผมก็ เขาหาไม่เจออยู่แล้วนะผมโหดมาดูกันว่าเราจะได้เป็นอะไรเฮ้ยโหกิ่งไม้นรกมองได้เลยว่าเนียนกริบเนียนกริบโหแล้วอยู่แถวพีระมิดด้วยแอบตรงไหนวะเนี่ยกูทีนี้ <laughs> เอาไงดีวะ แล้วเป็นกิ่งไม้ด้วยไงจริงๆมันมีเทคนิคอยู่นะทุกคนคือที่นี่คือที่ที่อยู่สูงที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดดูเห็นปะเขาหาเราไม่เจอทุกคนไง ผมเนียนปะล่ะดูผมเนียนปะล่ะดูโคตรเนียน เอ้าเจอใครวะนะ มันเจอคนหนึ่งนะ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าไอ้คนนั้นมันจะเกิดตรงไหนสวยแหละคือเกมนี้ถ้าเกิดว่าทางฝั่งของคนหาเนี่ยมันฆ่าคนแอบได้นะทุกคนก็คือว่าคนแอบเนี่ยจะกลายไปเป็นคนหาเลยนะคือมันแบบมันก็จะไปสมทบกับทีมคนหาเลยทีเดียวจริงๆผมก็แบบน่าจะไม่ได้เป็นคนหาผมแอบเนียนไงทุกคนดูดิเนียนจัด โอ้โหไม่มีทางหาผมเจอเอาจริงๆคือที่ที่แบบอันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดทุกคนจริงๆสำหรับเกมนี้นะ4คนแล้วดูทุกคนเขาต่างวิ่งหนีดิ้นรนเอาชีวิตรอดแต่ผมนี่แบบอยู่เฉยๆไม่มีใครมาคือโคตรจะเนียนนะตอนเนี้ยจริงๆดูเลยเหลือตั้ง2นาทีนะเวลาของเราดูคนอื่นๆเขาไปวิ่งตรงไหนกันไม่รู้อะเราอยู่ตรงนี้แต่ว่าเราจะกดกล้องไปดูคนอื่นไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าเราต้องระวังตัวอยู่ตลอดเวลา <laughs> จริงๆผมไม่เชื่อในมุมตัวเองเท่าไหร่นะแต่รู้สึกว่าเนียนอ่ะก็เนียนอ่ะนะทุกคนเขาตั้งหากันอยู่ที่มุมตรงนู้นโอ้ยเหลือคนแอบอยู่2คนทุกคนแล้วดู เขาไม่มีใครสงสัยเอ้ยเดี๋ยวคนนี้เริ่มแล้วหรือเปล่าเหลืออีก1นาทีนะ1นาทีกว่าๆเลยเวลาเยอะมากเอ้ยคนนี้เขาอยู่ใกล้ อย่าขึ้นมาบนยอดอย่า อย่านะ แล้วกูโดนหนี แล้วกูโดนหนีจุก ไม่ เฮ้ยที่ที่อุตส่าห์นึกว่าจะเนียนแม่งเอ้ยและรอบนี้เรานั่นก็เป็นคนแอบเหมือนเดิมนะทุกคนซึ่งผมเป็นอะไรวะเครื่องปริ้นเหรอที่แจกหนังสือพิมพ์นะทุกคนซึ่งมาเลยผมบอกได้เลยว่ารอบนี้แหละเนียนจริงๆเขาไม่มีทางหาเราเจอแล้วแหละเพราะว่าผมเป็นของเล็กนะรอบเมื่อกี้ผมเป็นของใหญ่ไงเขาเลยหาเราเดี๋ยวมันเริ่มแล้วเหรอมันไวจังอะผมยังไม่ทันได้แอบเลยนะเนี่ยจริงๆโหชิบหายแล้วนะ อย่าตามมา อย่า จุกไง จุก จุกเขาฟันทะลุ แม่งเอ้ยผมไม่รู้ว่าเขาเกิดตรงนี้ทุกคน <laughs> โอเคเราที่เป็นคนหานะแต่ไม่เป็นไรคนหาผมก็ตึงจริง คนหานี่มันจะมีเทคนิคอยู่นะทุกคนคือแบบ เขาจะฟันได้ไม่จำกัดเลยนะไม่จำกัดจำนวนครั้งแล้วก็ยิงได้กระสุนไม่จำกัดจำนวน ลูกเหมือนกันนะทุกคนมาดูได้เลยนี่ ผมจำได้ว่า มันจะมีอยู่คนนึงที่พยายามจะปีนอยู่แถวๆนี้เดี๋ยวหาก่อน นี่ลูกบอทนี้เปล่าไม่ใช่นะ ไม่มีหรอแถวเนี้ยเขาอยู่ไหนกันวะนี่น่าจะเป็นจุดที่เราวิ่งมาตอนแรกนะทุกคนซึ่งเขาน่าจะอยู่กันอีกฝั่งนึง อีกฝั่งนึงน่าจะเป็นแถวนี้ปะไม่มีนะทุกคนตอนแรกไอ้เราก็นึกว่าเครื่องพิมพ์หนังสือมันจะแบบมันจะเนียนจริงๆมันเนียนแหละแต่ผมแอบไม่ทันไงมันก็เลยแบบไม่เนียนซะเอ้ยเอ้ยไอ้เสานี่ไงไอ้เสาไอ้เสาเรียบร้อยโดนผมไปหนึ่งอยู่ดีก็มาให้ฟันนะทุกคนเดี๋ยวเราเช็คตรงนี้ด้วยนี่ถุงกระดงถุงกระดาษอะไรข้างๆนี่ต้องเช็คให้หมดนะทุกคนใครที่มาเล่นนะเราต้องเช็คให้หมดเลยทุกจุดเพราะว่าเขาจะแอบอยู่ในทุกๆมุมเลยซึ่งแต่ว่าผมคิดว่าเขาน่าจะเล่นเหมือนเรารอบที่แล้วนะเพราะแบบที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดยังไงล่ะเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนมุมบนไม่มีใช่ไหม แถวนี้เอ้ยแถวนี้ เอ้ย ผมฟันโดนอะไรวะ เสียงอะไรตึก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 เอาไม่ใช่ผมนี่ว่ะไอถุงกระดาษอย่าคิดว่ามองไม่เห็น โอ้โหปืน <laughs> เอ้ยชนะเฉยไอถุงกระดาษไอถุงกระดาษนี่มันเซียนวะทุกคนมันเก่งกว่าผมได้ยังไงวะและรอบนี้ผมก็เป็นคนแอบนะทุกคนซึ่งผมสามารถเปลี่ยนอะไรก็ได้โอ้ โอ้ไปแล้วโว้ไปแล้วจู้ โอ้วิ่งอย่างเร็วทุกคน เดี๋ยว วิ่งเร็วจัดอ่ะโอ้โห ไปแล้วจู้ ไปแล้วจู้ เอ้ยเอ้ยเขาพยายามจะฟันผมทุกคนไปแล้วกูไปก่อนละ หนีเว้ยจุกเฮ้อ นี่ไงจะมาตามคนที่แอบโหดที่สุดเหรอ มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะจริงๆนี่ไง มุมนี้กำลังดีทุกคน นี่มุมนี้ เราได้มุมดีและอีกหนึ่งมุม ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนไป <laughs> เปลี่ยนของได้นะ แล้วแม่งโคตรโกงอ่ะ เปลี่ยนของแล้ววิ่งเร็วนะทุกคน นี่ไง เขางง เขาหาเราไม่เจอ ดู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  มีคนอยู่ป่ากันเต็ม ซึ่งบอกได้เลยว่า อย่า โอเค เขาไม่น่าจะหาเราเจอนะในตอนนี้ แต่เหมือนเขาจะรู้นะว่ามีคนอยู่ตรงนั้น ซึ่งเขาพยายามที่จะขึ้นไปนะทุกคน แต่ว่ามันขึ้นไม่ได้ <laughs> ผมบอกเลยรอบนี้ชนะใสๆ เพราะว่า ผมแอบโหด นั่นแหละคือของจริง แต่เขาก็ยังพยายามที่จะขึ้นมา ซึ่ง เอ้ย เขาขึ้นมาได้ว่ะ แต่ว่าพอเขาขึ้นมาปุ๊บอีกคนหนึ่งลงไปละ คนที่แอบเหมือนกับเรานะ เดี๋ยว อันนี้มือปืนทำไมเขามาอยู่ตรงนี้ เขาใช้ปืนแล้วเหรอ เอาวะ เมื่อกี้เขาน่าจะใช้ปืนตั้งแต่แรกนะ เอาจริงๆ ไม่งั้นเขาน่าจะได้สักคิวหนึ่งแล้วแหละ เพราะว่าปืนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโกงอยู่พอสมควรเลย เอ้ย เขาไม่ยิงผมวะ นี่ผมแอบเนียนขนาดนี้ จริงๆ ผมเพิ่งรู้เนี่ยว่ามันเนียนมาก เหลืออีก1นาที9วินะฮะ ซึ่งบอกได้เลยว่า เอ้ย แท็กซี่ขยับอะทุกคน เอ้ย รถวิ่ง <laughs> เดี๋ยวผมไปดูดิ รถ นี่ไง เอ้ย รถกระโดด ของจริง รถโดนยิงแตกไปแล้ว เนี่ยไปดูคนอื่น โอ้โห ดูวิ่งกันให้ว่อนทุกคน ดู วิ่งกันระนาว อันนี้รถ <laughs> รถออกสู่ถนน เงี้ยนเงี้ยนใหญ่ เอาวะ เดี๋ยวเราต้องมาดูก่อนว่ามีคนหา2คนแล้วนะตอนเนี้ย ทีนี้คนนี้ต้องระวัง เพราะว่าเขามาเกิดตรงนี้นะ ซึ่งก็อันตรายอยู่พอสมควร แต่มีคนนี้คอยแบบล่อให้เราอยู่ ซึ่งดีมาก ทำได้ดี ทำได้ดี นี่ไง โอ้โห ชิว โอ้ย อีกคนหนึ่งเหรอ ไม่ใช่ นี่คนเดิม ทุกคน เราไปดูเขากันบ้าง เขา โอ้โห คนนี้เขาก็ไล่เปลี่ยนนะ เอาปืนยิงดิ นั่นแหละ ยิงมัน เอาว่ะ หนีกระจุย หนีกระจุยกระจาย แล้วดูนี่เราอยู่มุมขวาทุกคน เรากลับมาเป็นก่อนเดี๋ยว ชนะว่ะ โอ้โห คือแบบง่ายจัด โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะฮะ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ